วิเคราะห์ก่อนเกมนะครับผมนะประจำวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 นะครับผมเป็นบอลเต็ง1ตัวหน้า YouTube นะครับผมนะก็ทำคลิปมา 2 คลิปหน้า YouTube ก็ 2 วันติดๆแล้วนะครับผมนะที่เข้ากันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับผมนะที่ผมหยิบมาก็จะเป็นคู่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะเป็นดาร์บี้แมตช์กรุงแมนเชสเตอร์นะครับผมนะเป็นรอบชิงชนะเลิศบอล FA ครับนะครับก็เล่นเวลา 3 ทุ่มนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปนะครับผมนะมารอดูกันว่าผมจะทำแฮตทริก 3 วันติดหรือเปล่านะครับผมนะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะครับนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ขอสรุปนะครับผมนะผลบอลเมื่อคืนนะครับผมนะ ก็ซัสโรนะครับผมนะกับฟิออเรนติน่าเมื่อคืนผมก็จัดไปที่ฟิออนะครับผมนะจบเกมฟิออก็ชนะไปที่3-1นะครับผมนะก็กินกันมานะครับผมนะอย่างที่บอกไป2วันติดๆแล้วมาดูวันนี้เป็นวันที่3จะเป็นยังไงนะครับจะทำแฮตทริกได้หรือเปล่าสำหรับทีเด็ดหน้า YouTube นะครับแล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มนะครับผมนะเมื่อคืนให้ไป4ตัวเน้นๆแล้วก็แถมสเต็ป3ไปอีก1ชุดนะครับผมนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับในกลุ่มนะครับผมนะเมื่อคืนเน้นๆ1ตัวนะครับเป็นคู่เรอฮาร์ปนะครับผมกับติมองนะครับผมนะเมื่อคืนผมก็จัดให้ไปที่เรอฮาร์ปก็ชนะไปที่1-0เน้นๆก็กินกันมานะครับสำหรับเรอฮาร์ปนะครับส่วนตัวที่2นะครับผมนะก็จะเป็นคู่ปารีสนะครับผมนะก็ชนะนะครับไปที่1-2 1-0ก็กินกันมาอีกนะครับสำหรับปารีสแล้วก็อีก2ตัวนะครับผมนะเมื่อคืน คู่ นั้นนะครับผมนะคู่ดันดาร์กกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับผมนะคู่ที่3ผมก็ให้รองไปที่ดันดาร์กจบเกมดันดาร์กก็แพ้แชมร็อกโรเวอร์ไปที่2-0ก็เสียกันไปนะครับผมนะก็มาแก้ตัวคืนในคู่โบฮีเมียนกับสลิโก้โรเวอร์นะครับผมนะคู่นี้ก็จัดไปที่โบฮีเมียนนะครับจบเกมก็ชนะไปที่2-0ก็กินกันมานะครับสำหรับสเต็ปนะครับผมนะสเต็ป3เมื่อคืนจัดให้ไป1ชุดนะครับผมนะบอกดูเมื่อคืนก็เลื่อนกันไปนะครับผมนะก็ถือว่าเจ้าถือว่ายกนะครับแล้วก็ส่วนตัวที่2เซงเอเตียงให้ต่อ1ลูกนะครับจบเกมเซงเอเตียงก็ชนะไปที่2-0ก็กินกันมานะครับผมนะส่วนตัวสุดท้ายนะครับฟิออนะครับก็ชนะไปที่3-1นะครับผมนะสเต็ป3นะครับผมนะเมื่อคืนเข้าไป2แล้วก็ยกไป1ตัวนะครับผมนะก็ถือว่ามีกำไรนะครับผมนะแล้วก็ มีบอลหัวค่ำนะครับผมนะเมื่อคืนที่ผมให้ไปบอลหัวค่ำให้ไปสเต็ป4เลยนะ ให้ไปสเต็ป4แบบนี้เลยนะครับ เอา ไม่ขึ้นครับผม ให้ไปสเต็ป4แบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็มาสรุปกัน สเต็ป4เมื่อคืนนะครับผมนะก็ถือว่าทำกำไรได้อีกนะครับบอลเมื่อวานนะครับเป็นบอลจีนกับบอลออสเตรเลียนะครับผมนะให้ไปก็ชนะเต็มนะครับชนะครึ่งชนะครึ่งแล้วก็ชนะครึ่งนะครับผมนะ4ตัวกินเต็มทั้ง4ตัวนะครับผมนะก็ถือว่าจัดว่าเด็ดนะครับผมนะใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ดแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ LINE แอดด้านล่างนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมนะแอด806 APTXE นะครับผมนะถ้าไม่เห็นว่าตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ลูกศรไปให้ดูนะครับผมนะตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับผมนะหรือว่าสามารถไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดกันไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีบอล มันก็จะมี บอลญี่ปุ่นบอลเกาหลีนะครับแนวทางผมก็ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแนวทางแล้วก็มีกิจกรรมในกลุ่มแบบนี้ด้วยนะครับผมนะท้าย รางวัลนะครับผมนะรางวัลละ500 บาทจำนวน2รางวัลนะครับทายผลสกอร์ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะว่าสกอร์อะไรทีมอะไรชนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับในกลุ่มใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดมาหาผมที่ลูกศรด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับหน้า YouTube วันนี้นะครับผมนะที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมนะก็เตะเวลา 3 ทุ่มนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะเรทราคานะครับผมนะก็จะเปิดมาที่แมน ซิตี้นะครับผมนะต่ออยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำแมนซิตี้ก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วนแมนยูก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะก็อยู่ที่3เม็ดนะครับก็อยู่ที่ 0.93 นะครับผมนะน้ำเท่ากันเลยนะครับส่วนน้ำต่ำนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ 0.83 ไหลลงมากว่า 0.85 อยู่ที่2ตังค์นะครับผมส่วน ครึ่งแรกนะครับผมนะอยู่ที่แมนซิตี้ต่อนะครับในราคาครึ่งลูกแล้วก็สูงต่ำนะครับสุดครึ่งแรกอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับผมนะส่วนตัวนักเตะวันนี้นะครับผมนะที่คาดว่าจะลงสนามนะครับน่าจะจัดชุดใหญ่เลยนะครับผมนะแต่มือโกเป็นออเกต้านะครับผมนะนาธานอาเก้รูเบนดีอาร์ตนะครับผมนะมานูเอลอาคาจีนะครับผมนะแจ็คกิลิตนะครับจอห์นสโตนะครับโรริโก้นะครับนะ เบนโดซินวาเดบอยนะครับอีไคกูดูกันนะครับผมนะเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ก็ถือว่าจัดมาอยู่ในชุดใหญ่กันเลยนะครับผมนะส่วนแมนยูนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมนะแกนาโชบูโน่ ซานโชนะครับผมนะคาซิมิโล คริสเตียนอิเล็กเซนนะครับผมนะวาลาน บูโน่นะครับผมนะอย่างนี้ครับผมนะวานิสก้าลูกชอ DKR นะครับผมนะต่างทีมต่างชุดใหญ่มาเหมือนกันนะครับผมนะนักเตะบาดเจ็บของแมนซิตี้ไม่น่าจะมีนะครับผมนะน่าจะพร้อมลงสนามนะครับผมส่วนของ ไอ้แมนยูนะครับผมนะค่อนข้างที่จะขาดเยอะอยู่นะครับผมนะครับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าก็ถือว่าจัดชุดใหญ่มาเจอกันเลยนะครับสำหรับแมนซิตี้อ่ะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับผมนะเข้าชิง FA ครับอีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะผมคิดว่าปีนี้แมนซิตี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเก็บ3แชมป์ได้เลยนะครับผมนะนัดนี้ผมมองว่าแมนซิตี้ชนะแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าจะชนะ ถึงเรทถึงราคาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมนะแมนซิตี้ก็มาอยู่ในที่แผน 3-4-2-1 นะครับส่วนแมนยูมาที่ 4-2-3-1 นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับผมนะ คู่นี้นะครับผมนะอัตราการชนะของแมนซิตี้ก็อยู่ที่ 64% นะครับส่วนแมนยูอยู่ที่ 15% แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ 21% นะครับผมฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของแมนซิตี้7 นัดนะครับของแมนซิตี้ก็ชนะไปที่ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 อยู่ที่ 71% นะครับส่วนของแมนยูนะครับชนะ 5 แพ้ไปที่ 2 ไม่มีเสมออยู่ที่ 71% เหมือนกันถือว่าฟอร์มคู่คี่สูสีกันมากนะครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดนะครับผมนะที่เคยเจอกันมาของคู่นี้นะครับผมนะเป็นแมนซิตี้ชนะไปที่ 5 ครั้งแมนยูชนะไปที่ 1 ครั้งนะครับผมนะแมนยูชนะ 1 ครั้งคือนัดล่าสุดเลย นัดล่าสุดปี 2013 วันที่ 14 เดือน 1 นะครับผมนะนัดนั้น แมนซิตี้ไปบุกบ้านแมนยูแมนยูก็เก็บชัยชนะไปที่ได้ที่ 2-1 นะครับผมนะแต่ฟอร์มโดยรวมนะครับผมแมนซิตี้ค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าแมนยูค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะฟอร์มที่เคยเจอกันมาของคู่นี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าทุกอย่างนะครับน่าจะเข้าข่ายแมนซิตี้นะครับผมนะเนื่องจากแมนซิตี้ประวัติศาสตร์นะครับผมนะเข้าชิง3ถ้วยนะครับผมนะ ได้ไปแล้ว1ถ้วยคือพรีเมียร์ลีกนะครับเหลือแค่ FA ครับกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะถ้าได้แชมป์ FA ครับเสร็จยิ่งมีความมั่นใจไปเจอกับอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมว่าแมนซิตี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมนะสำหรับ เหรียญราคานะครับผมนะที่ข่าวล่วงหน้าที่ข่าวนะครับผมนะก็จะเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับผมนะราคาไหลขึ้นมา2เหรียญ2ตังค์นะครับผมนะอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับผมนะส่วนน้ำของแมนซิตี้อยู่ที่ 0.82 ไหลขึ้นมาอยู่ที่ 1.06 จากน้ำต่ำนะครับผมนะไหลขึ้นมาเป็นน้ำล้นส่วนของแมนยูนะครับผมนะ 1.06 ไหลลงมาอยู่ที่ 0.82 โอ้โหสังเกตราคาดีๆครับผมนะราคา สลับขั้วกันนะครับผมนะคู่นี้ผมบอกเลยนะครับบอลต่อนะครับผมนะมีโอกาสที่จะยิงมีโอกาสที่จะชนะนะครับผมนะถ้าเหรียญราคาเปิดมาเท่ากันน้ำขึ้นน้ำลงไหลคาไหลมาแบบนี้นะครับผมนะบอลต่อนะครับผมเป็นฝ่ายที่จะได้เปรียบนะครับ ส่วนเกมต่ำเกมสูงนะครับผมนะเปิดมาที่3ลูกนะครับน้ำสูงอยู่ที่ 0.92 ไหลมาที่ 0.94 น้ำต่ำ 0.94 1.04 น้ำต่ำ 0.94 ไหลมาที่ 0.84 นะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงเกมนี้นะครับผมถามว่าโอกาสมีไหม คู่นี้นะครับผมนะเนื่องจากเป็นนัดชิงกันด้วยนะครับผมนะผมคิดว่าโอกาสเกมต่ำเกมสูงน่าจะยากเลยนะครับผมนะก็ขอตัดออกก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมต่ำเกมสูงขอเน้นที่หน้าบอลตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมส่วนราคาออสนะครับผมนะ1คูณ2นะครับอัตราการเสมอนะครับผมเปิดมาอยู่ที่ 64% นะครับผมนะโอกาสการเสมอเปิดมาที่ 60% แบบนี้ราคาจ่ายแมนซิตี้อยู่ที่ 1.66 ไหลลงมาอยู่ที่ 1.49 ราคาของแมนยูที่ 4.55 ไหลมาที่ 6.50 นะครับผมนะของ แมนยูจ่ายค่อนข้างที่จะล้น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 สุดๆเลยนะครับผมนะส่วนแมนซิตี้ก็จ่ายที่ต่ำมาก ต่ำมากนะครับอย่างที่บอกไปแมนซิตี้โอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าจะยิงถึงราคายิงถึงเรทที่เขาตั้งเอาไว้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่มุมมองผมนะผมมองว่าแมนซิตี้อ่ะ1เม็ดน่าจะไม่ยากเย็นนะครับผมนะถ้าเม็ดที่1มาเร็วนะครับผมนะภายในครึ่งแรกเม็ดที่2อาจจะมาไวนะครับผมนะเม็ดที่2อาจจะตามมาก็ได้แต่ถ้าครึ่งแรกไม่มีอะไรกันนะครับผมนะผมคิดว่า1เม็ดน่าจะ ยากครึ่งหลังก็น่าจะยากนะครับผมนะเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรมากระตุ้นนะครับผมนะแล้วก็ไม่ทำให้ทีมใดทีมหนึ่งมันท้อมันเสียใจนะครับผมนะแต่ถ้าเม็ดแรกมาไวทีมไหนก็ได้ที่มาไวนะครับผมนะผมคิดว่าถ้าอย่างแมนยูมาเร็วอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะครับผมนะอาจจะไป กระตุกหนวดเสือออกจากถ้ำนะครับอย่างแมนซิตี้นะครับผมนะแต่ถ้าแมนซิตี้ยิงก่อนนะครับแมนยูเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะหมดกำลังใจค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ขอให้แมนซิตี้ยิงก่อนในครึ่งแรกนะครับผมนะครึ่งหลังผมคิดว่าเม็ดที่2ยังไงก็มานะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับผมนะก็ขอสรุปกันเลยนะครับผมนะระหว่างคู่แมนซิตี้กับแมนยูวันนี้นะครับผมนะก็ขอจัดไปแค่หน้านะครับผมนะหน้าฟุตบอลนะครับผมนะเลื่อนเวลา3 ทุ่มผมก็ขอจัดไปที่แมนซิตี้ก็แล้วกันนะครับผมนะในเรทราคา1ลูกนะครับผมนะ1ลูกกำลังดีกำลังสวยเลยนะครับผมนะน้ำดำอยู่ที่ 0.80 ถือว่าราคาดีมากนะครับผมสำหรับแมนซิตี้นะครับผมนะ1เม็ดเจ้าลุ้นเม็ดที่2กินเต็มนะครับสำหรับแมนซิตี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับทีเด็ดหน้า YouTube กันวันละตัวนะครับส่วนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มนะครับผมนะรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ LINE @806aptxe นะครับผมนะสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มง่ายๆนะครับผมนะท้ายมีแจกรางวัลกันทุกวันนะครับผมนะสอบถามฟุตบอลกันได้นะครับผมนะในกลุ่มพูดคุยกันเหมือนครอบครัวนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็สวัสดีครับ